มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม โฟร์ ศกลรัตน์พาเยี่ยมบ้านร้อยล้านของเชนธนา ปลาคาร์ฟราคาหลักล้าน รองเท้าแตะราคา สามหมื่น นักร้องและนักแสดงสาวสวยอย่างโฟร์ ศกลรัตน์พาบุกบ้านหรู หรือจะเรียกว่าคฤหาสน์หรูก็ได้ ของเพื่อนรัก อดีตนักร้องวงบอยแบนด์ที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ อย่างเชนธนานั่นเองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องสเปซ ลูกชายสุดน่ารัก วัยสองขวบ ของคุณเชน และภรรยาคนสวยอย่างคุณเจมส์กณิกา ซึ่งงานวันเกิดของน้องสเปซ ก็จัดในธีมสวนสัตว์ แน่นอนว่าบ้านของคุณเชนก็หลังใหญ่โอ่อ่าเลยทีเดียว เข้ามาในบ้านเจอชั้นเก็บรองเท้าพอดีเลย รองเท้าแตะของคุณเจมส์ภรรยาของคุณเชนนั้น ราคา สามหมื่น บาท ไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ ในบ้านนั้นจัดตามหลักฮวงจุ้ยเลย เช่น โต๊ะทำงานก็อย่าให้มีเหลี่ยมมีขอบ ต้องโค้งมน ซึ่งบ้านราคาร้อยล้านหลังนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ มีห้องดูหนังส่วนตัว ห้องดูทีวีแยกไปอีก ซึ่งสาวโฟก็พาชมทุกห้องเลย รวมไปถึงห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัวอีกด้วย งานวันเกิดของน้องสเปซ ทุกคนในครอบครัวก็พร้อมใจกันแต่งตัวเป็นสัตว์ ดูแล้วน่ารัก เป็นงานวันเกิดในสวน ซึ่งสวนของบ้านนั้นก็อยู่ริมทะเลสาบ บรรยากาศดี มีเนื้อที่ขนาดใหญ่กว้างขวาง พร้อมพาชมบ่อปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟในบ่อที่ราคาแพงที่สุดก็คือ หนึ่งล้านบาท ที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์ไดโนเสาร์ให้กับน้องสเปซอีกด้วย เป็นบ้านหรู สวนบรรยากาศดี เหมาะแก่การจัดปาร์ตี้ให้กับลูก ในงานก็ดูอบอุ่นมากๆอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจากโฟร์ ศกลรัตน์และอินสตาแกรมเชนธนา ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ